เรียกว่านี่แหละมันอยู่บ้าน
แซ่บ กระดูกหมู อุ้ย สะแงงหน้า มีกระดูกหมูแต่ว่าบ่มีกระปูแดงมันนี่แซ่บคือเก่ามันโน่ แกงหน่อไม้ใส่กระดูกหมูทุกคนเอ้ย กราบทักทายสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อทุกผู้ทุกคนสบายดีตอนแรกทุกคน นี่กะสมูอยู่บ้านกุดแคนเด้มาอยู่น้ำลุทุกคนเลย สิเฮอแม่เอาท่าซ้ำซ่าสมูอันเฮาลูกเคนเพอแล้วนี่นะเพราะว่าอีต้นแม่เพิ่นทุกคนช่วงนี้กะ เฮ็ดเวย้ายงูย้ายควายไปเลยหลายแนวนะเพิ่นผู้เดียวทุกคน ก็เลยเอามาฝากไว้จังนิดหน่อยทุกคนเลย ยังสิได้เอาเมื่ออีนะ มาอยู่พีหน่อยนึงทุกคน มื้อนี้เป็นวันศีลใหญ่ทุกคนเลย ก็เลย เอาขันมาเบ่งเต็มไว้สิเอาลูกลงไปวัดแต่ก็เอาเฮาลูกเลี้ยงลูกเคนนำเพิ่น ลูกเลี้ยงลูกเคนลูกเลี้ยงลูกข่ายบอกเขาเอิ้นแบบนี้แหละทุกคนสมโมกับบ่รู้จักนะ สิเฮ็ดเวียกเฮ็ดการอยู่เฮือนอยู่ซ่านแล้วก็สิพาลงวัดทุกคนเลยพาลูกลงวัด ตอนแรกสิแกงหน่อไม้กินแซ่บๆ น้าสาวเพิ่นหามาเฮ้อทุกคนเลย สมมุติว่าอยากกินแกงหน่อไม้เพิ่นหามาเฮ้อมาหลายๆนึง ไปทุกคน เดินดีแนนไปวัดบ่ลูก ไปวัดทุกคนหนาวก็หนาวนะ เอ้า โดน ไปวัดดิ เนี่ย ไปวัดดิ
ไปตู้หน้าก็เนอะว่ะ
ว้า
ตู้หน้าตู้
จังเลย สมโมพาลูกสาวลงวัดเมื่อกี้นี่กะอันยาคู่เพิ่นบ่อยู่ทุกคนเอ้ยจักมีคน เพิ่นเสบ่ลือเลิศเพิ่นมือบ้านน้องโบ บ่ได้มาจ้ะ เพิ่นมาเอาอันอยู่อันกินเฮาไว้ตู้ทุกคนแล้วก็สิแกงหน่อไม้กินแลง ป้าผักก็กาดอีแม่นะ งามดิ ผักกาดกับผักหอม ลูกสาวให้นอนลงไปขึ้นมานอนรับเลย อันนี้มาโท
ว่าเรื่องทำไมนะ
ซื้อพันกีบเอาเฮ้อเอียวเงินซื้อขนมดูสิ มาโททุกคน ก็สิใบหน่อไม้แกงแรง แซ่บๆ
ต้มจ้าอ๋อนั่น
อันนี้
ร้อนแห้งเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
มะเพ็ดมาบวบบ้อง มีทุกอย่างทุกคนเลยปลูกกินเอง อันนี้โหโหโหจีเคอร์ แม่เพิ่นเอามาไว้ใส่ต้มใส่แกง มาทุกคนค้ำเลย เฮ็ดกินก่อนมานี่ แกงหน่อไม้ทุกคนเอ้ยเหิงแล้วไม่ได้กิน ใบยะนางก็เอามาเฮ้ยเรียบร้อยนะสาวหามาเฮ้ยทุกคน เพิ่นหามาเฮ้ยแกง อ่อนๆเลย
อาบห้องน้ำคนละจ้ะ
ต้มน้ำอาบบ่
บุร้อย ต้องอาบไม่แห้งหนาวแล้ว คืนนี่ก็ นั่นแหละ ดื้อแล้วก็อาบคืนของพระอาบตัวว่าจะอาบบุไรแล้ว อาบแล้วก็อุ่น
ต้มน้ำอาบ
จอยว่าตายแล้วตายแล้วจอยบ่
มาลินบ่
เออมามาเลยไปที่เลยนั่งรับแล้ว ล้างมือมันกับมือนั่งรับละ
แกงหน่อไม้กินแรงทุกคนมื้อนี้บ่ได้กินง่ายเลย
อาบด้วยตัวอาบซ่านี่บ่
ย่างสิลงอาบ บ่อาบบ่ได้มันยากกับตัว
มาเปิดเลยเด้อ
อืม
ซ่ามาพ่อละ ขอให้ก่อน
ลมหนาวทุกคน บ่มักเลยยามนี้มันหนาว มักยามร้อนหลายกว่า
พี่กินพี่เนอะ
แกงทำไมสมอนหามาเฮ้อเออเพิ่นหาทำไมมาเฮ้อ
อย่ามาแกกแต่แว่นนี่ได้
ร้อยคืออยู่แกงอยู่แกงมื้อแว่นนี่พัดบ่มีผู้เอาอีไล่แม่เอาหน้าออกไปหาโง่โง่บ่เห็น อืมหน่อไม้ก็ได้เต็มหม้อนะคะ
โอ้บ่มอเอาเชื่ออี ไม้นี่น้อยหันแย่เฮา
บ่เสือตะถ่านไหม เนี่ยนะ
ต่อท่านได้
อ่านเลย
บ่มีได้ไหมอันนั้นน่ะใบอันนั้นน่ะ
ก็เอาไม้
ไปหาลำอีนั่งนั่งหาแล้วว่านี้ยังได้ข้อเก่งเหมือน
ใบพัก พักสะแงงหน้า อยู่นี่นะบ่
นี่ได้เห็นโบสกับเท่านี้แล้วพอเนี่ย
อืม
เอาแม่ไปจำแก้ว
หนึ่ง
เออ
มาเลย
เออ มันแก่แล้วเนาะ
เออมันพอดีซอย
เออพอดี
คือว่ามันเย็นแล้วจะเฮาตู้ไว้เมื่อน
อืม อ่อนค่ะเด้
แป้งเครื่องนะบอกเลยจะคือเป็นข้าวเป็นหัว
เอาแล้วบ่
ก็คือเพี้ยกับมันเข้าเฮ้อ
เก้าพันนะเรือนท่านน้อยทั้งสอง ไปไปหาไปหาก้านแรก
หนาว
หนาวกว่านี้
หาก้านกบก้านเทศจะได้ซื้อการละกบ นะโตซ่าพันนะซ้ำสามนิ้วไปละ เออเจ้าก็คือค่อยแล้วค่อยก็ซื้อคือเจ้า เนี่ยฟืนท่านสบาย โอ้ยเออไปเลยต่อไปเอายุ่งเฮิร์นผู้เล็กเหรอ
ค่อยก็เอา เอามาเถอะในเตยค่อยก็ เจ้ามันบ่มีละ
ไปไปเลยเฮิร์นได้เตยเพื่อน
เอามาแต่หน้าแวะเอาเลยเห็นดอกไม้
เอาอีแม่มาตั้งนาน
เออ
คอนะมา
เออ
อยู่เฮือนห้าพันแม่อยู่พุ่นน่ะ มันติดกับห้องน้ำเนาะจุ่มได้เลยเลยดอกไม้น่ะ
โอ้มันชุ่ม
มัน
อืม
เลยเนาะ
ซุ้ม
มันตีก็ห้องน้ำมันซุ้มมันกระจุกได้เลย
ติดห้องน้ำเลยอยู่พุ่นน่ะกบไง คำ อยู่เฮือน
ข้างแต่แต่ซื้อดอกตีพวกแหละ
มันไปเตะเปล่า
เออ เฮาว่าบ่เฮาว่าอยู่เฮือนเราจูดอีซื้อไว้อีจังซี่เฮาเป่า
เออ
ยังยังคือเป่านึงหั่นนะ
เออ
ซื้อตั้งแต่เฮาอยู่ค่ำ
วีแรกมันนั่นแล้วมันมืออื่นเจ้ามันเอาเอาลง
ซื้อไว้อีดัง
ไปทางเริ่มมันนี่นะ
ดังท่านสำบาย
ไปโหบอาจจะเดี๋ยวบ้านหน้ากระโพกเขาจะปล่อยโง่ปล่อยควายน้ำเขาว่าบอลมันนั้น ประตูวันทางนั่นนะทางไปหน้าแก้งเงิน ทางแม่น้อยประตื่นเลย
โอ้ยแล้วแหละ <laughs> สั่ง
ว้า วแล้วมันดอดเทว่าไม่ได้เห็นแต่หึงแล้วมันดอดคือเว้มึงเนี่ยเนาะว่ะ
บัดบัดพอมันว่าได้แนวพอแอะไอแดงว่า หาเดี๋ยวออกดีว่ะ ได้แนวพื้นเขียวเฮาจ้ะ
ไม่ได้แล้วได้เนี่ยพอจะได้เนี่ยเว้นะ เราเบาก็มันราคาใส่แยงได้ป่ะ
อยู่พุ่นนะ บ่ไผล่าใหญ่กว่าหมู่นะคำแนวคนเกิดป่านเดียว
นี่แดงได้ออกมามันก็ดอนปะนะประพุทธเอออีดอน
อืม
มันได้ออกมานะคอยได้ออกมาดอนปะนะแดง
ก็จะว่า แต่ว่านะ
พอแรกออกมาประพุทธนะ เลือดนะย่างอยู่ดมประพุทธนะ
เอออะไรนะ
ดมอันนี้นะ
โอ้
แดงนะตอนมันได้คอยได้เงินไง ว่ามือละดมละพุทธดมแล้วได้ว่ะ
เออ
พอว่าตายแล้วว่ะ
เออ
ดมละพุทธดมละ
นี่เรียบร้อยแล้วทุกคน ผ่าเรียบร้อยแล้วเราก็สิเอามาใส่หม้อเลยหม้อก็ฟด
เดี๋ยวนั้นก็เสือก็เอาเมื่อก็เข้าใจ
แม่ใส่เกลือแป้งโน่แล้วปะ
คอยจะมายกได้น้อยละป้า
อู้
ป้าก็
เรียกว่านี่แหละอยู่บ้านอยู่มืด
นี่ก็ได้เลยนะ
แม่นให้มาล้อเบียกเก้า
พี่เลอะไหม
จ้าแต่ เขา อยู่มือเขามาแต่ละครอบครัว
อืมเบิ่งก่อนทุกคนเอ้ยฟดคักฟดแน่แท้นี่ ควันกุ้มๆเลยเต็มหม้อเลยแหละมื้อนี้ ใส่กระดูกหมูลงไปทุกคนสมโมสิใส่เป็นก้อนแบบนี้เลยเพราะว่ามันยังบ่ละลายนะสมโมไปซื้อมาเมื่อกี้นี่ ตุ่ม ข้าวเบอร์แม่ตำไว้ให้เรียบร้อยทุกคน ยังแต่มาโบบนะสมโมสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งทุกคนเพราะว่าเห็นดุอยู่นะ พอกล้องก็ตั้งใส่ไฟกล้องมันก็ยากแน่ทุกคนสมโมสิปอกมาโบกนี้ใส่แล้วก็สีมาเบิ่งตอนแกงเลยนะทุกคน อืม ป๊าดมันคักเลยนะ แซ่บ กระดูกหมู อุ้ย ชิมก่อน แซ่บแซ่บแซ่บ สมโมสิใส่ใบยะนางลงไปก่อนทุกคนเลย อู้เทาะใส่เลยมันจังบ่เฮ อืม ฟันกุ้มโก้สิ หลังจากที่ใส่ข้าวเบอร์เรียบร้อยแล้วก็สิใส่อันมาโบบลงไปทุกคน อืมเต็มหม้อเลยมื้อนี้ ถ้าให้มาโบบสุกจังใส่ผักสะแงงหน้า มาโบบสุกแล้วสโมสิใส่ผักสะแงงหน้าลงไปทุกคนบ่มีผักสะแงงไฮมื้อนี้นะใส่อย่างเดียว ผักสะแงงหน้า มีกระดูกหมูแต่ว่าบ่มีกระปูแดงมื้อนี้แซ่บคือเก่ามันโน่ หอมห่วยห่วยทุกคนเอ้ย อืม กินข้าวนำกันเด้อทุกคนเด้อ ข้าวแลงแกงหน่อไม้แซ่บๆฮ้อนๆเข้ากันกับบรรยากาศหนาวๆนี่สดฮ้อนๆมันมีคักขนาดทุกคนเลย มาเยี่ยมมานี่ อ๋อ นี่ เป็นตาแซ่บอะไรแกงหน่อไม้ใส่กระดูกหมูทุกคนเอ้ย บ่มีกระปูแดงใส่ ฮ้อนห่วยๆเลย มาตักก่อนบัดนี้ แซ่บเลย แซ่บๆเต็มหม้อเนี่ย ไปกินข้าวนำกันแกงหน่อไม้ ว้าวนะแม่
หอมหอมธรรมดาป่ะ
อืม
หอมเนี่ยลงตาป่ะ
อืม มามามากินข้าวทุกคน แกงหน่อไม้ ใส่กระดูกหมูแซ่บๆกินข้าวนำกัน
ตามเร็วจี้
ตำแจ่วมะนาวไหมคน อืม จ้าชิม เต็มถ้วยเมิดพร้อมทุกคนนะ
พกป้าซื้อป่าเจ้า
เอาน้ำมากินแล้วไปนั่งน้ำบ่เย็นด้วย ยังอยู่กับติ๊กมาแล้ว
อาบห้องน้ำพุ่น
เอาน้ำตอนนี้
อุ่นเนี่ยอาบห้องน้ำได้เสียกระซ่ามา
เอาบ่
บัดอาบ
เจาะ เจาะ อ่ะโอเคทุกคนคลิปนี้ก็ตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะเมื่อคืนนี้บ่ได้ปิดคลิปซ้ำทุกคน มื้อนี้ก็เลยมาปิดคลิปสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีผิดหลายๆทุกคนขอขอบมุกขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปในพอๆเดี๋ยวไม่คือเก่าทุกคน ช่วงนี้ก็เข้าฤดูหนาวแล้วทุกคนเลย ลูกก็บ่ค่อยได้ถ่ายให้เบิ่งนะเพราะว่าส่วนหลายก็มีแต่นอน เพิ่นหนาวทุกคนโอ้ย หนาวจนหลังมือหลังตีนแตะหมดแล้วทุกคนเลย โอ้ ลมนะ เฮิรนสะโมปัดเคอทงนาแน่ทุกคนหนาวคักหนาวแน่นะ